ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดย หอมเข้มข้น ต้องซอสหอยนางรม สูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ โอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่ง มีร่างกายที่แข็งแรง เลือกอร่อย เลือกโอลีน ชุดครัวกันน้ำสแตนเลส จีโอ
ครับกลับสู่ช่วงนี้ครับไม่ต้องกลับไปไหนครับยังอยู่ที่เดิมครับขอบคุณมากครับสำหรับปลาร้าไม่ว่าจะเป็นปลาร้าสามรสปลาร้าสับสุกปลาร้าอบกรอบปลาร้าคั่วกลิ้งหลากหลายผลิตภัณฑ์จากปลาร้าที่ป้านูกับป้าหน่อยทำให้นะครับเราได้มาแล้วครับนี่คือปลาร้าแบบคลาสสิกดั้งเดิมของป้านูกับป้าหน่อยวันนี้เมนูของเรามีชื่อว่าหมูสามชั้นผัด ปลาร้าสับนั่นเอาง่ายๆแค่นี้เลยครับลุยกันเลยดีกว่าขั้นตอนแรกเราไปซื้อหมูสามชั้นจากตลาดครับท่านผู้ชมครับ เอามาเลยแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆหั่นชิ้นใหญ่หน่อยครับเพราะเดี๋ยวเราทอดมันจะหดลง ครับนี่คือสิ่งที่เราจะหมักครับเรามีซอสมาเลยเต็มที่ครับเราใช้ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครับ เหยาะเหยาะครับ เราจะหมักเขาไว้ในนี้ครับ เหยาะเหยาะเหยาะให้ทั่วครับนี่แหละรสชาติกลมกล่อมอยู่ในนี้ครับ ท่านจะใช้ส้อมจิ้มท่านจะใช้มือนวดได้หมดครับ ผมขออนุญาตคลุกเคล้าเขาด้วยมือนะครับท่านผู้ชมครับผมจะหมักเขาไปเรื่อยๆหมักเขาไปเรื่อยๆนวดนวดเห็นไหมครับซอสจะซึมเข้าไปในนั้นแหละระหว่างนี้ครับผมจะพักไว้ให้เขาหมักสัก สองสามนาทีเท่านั้นเลยเราติดเตากันเอาละครับ เราจะทอดเขาเหลืองผัดขาวทอดหรือรำข้าวใช้ได้หมดครับผมอยากใช้น้ำมันที่มันสามารถใช้ได้นานๆเอารำข้าวแล้วกันผมชอบมากใส่ลงไปครับ อ่า เอาแค่พอท่วมนิดๆครับจะได้ทอดกันนานๆเขามีมันเยอะอยู่แล้วท่านผู้ชมครับ น่า ค่อยๆให้ความร้อนค่อยๆดันดันขึ้น อันนี้ใช้ความร้อน ค่อยๆลงได้ครับ กระเทียมของเราก็มีอะไรครับ ทุบๆ เป็นกระเทียมกลีบเล็กครับกระเทียมก็จะเปลือกอ่อนกระเทียมเปลือกอ่อนก็สามารถรับประทานได้เลยนะครับ อ่าเราก็ดูหมูของเราไปด้วยครับ อืมตอนนี้หมูเราเริ่มออกสีน้ำตาลนะครับ กลิ่นหอมขึ้นเรื่อยๆครับนั่นแหละ น้ำมันจะค่อยๆดึง ตัวน้ำมันในตัวของหมูสามชั้นออกมาเรื่อยๆครับระหว่างนี้ผมก็ยังคง น่าเตรียมของเราต่อไปครับกระเทียมสับหยาบๆพริกขี้หนูก็เช่นกันเอาให้สะใจ บดเบาๆน้ำมันพริกก็จะได้ออกมา แล้วเราก็สับหั่นเบาๆครับ เอาละ ประมาณนี้ครับผมก็จะดูเราจะเจียวหมูให้เขา ออกสีสันแล้วก็ออกความกรอบมาให้เรามากๆหน่อย ใช้เวลาสักนิดหน่อยครับอันนี้ กระบวนการนี้ต้องใจเย็นๆครับ อันนี้แหละประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ มันก็จะมีความแห้งของตัวมันออกไปมากขึ้น ครับผมก็จะพักเขาไว้บนนี้แล้วกันเนาะ เอาละเอาง่ายๆครับ พื้นที่เราจำกัดโอเคส่วนน้ำมันนี้ครับจริงๆแล้วยังใช้ได้อีกอยู่ครับผมหรี่ไฟลงนิดนึง แล้วผมก็จะเอาน้ำมันนี้เทให้เหลือนิดหน่อย น้ำมันนี่คือน้ำมันที่เรา ทอดนะครับแล้วเราก็ใส่กระเทียมพริกของเราลงไปผัด นั่นแหละ ผัดให้หอมเลย ครับ แล้วเราก็ใส่กะเอาครับท่านผู้ชมครับผมกะว่าคลุกกับนี่แหละ ส่วนผสมของเรา กับหมูผัดให้เข้ากัน ใส่น้ำมันหอยหน่อยนึง ของป้าจะมีความเปรี้ยว กรุ่นๆอยู่แล้วครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวใส่ให้หอมเลยครับ อืมลงกระทะปั๊บแล้วเราก็แค่นี้เอง แล้วเราก็ใช้นี่ครับลงไปคลุก ชบนั่นแหละ คลุกให้ทั่วครับนั่นแหละครับ คลุกให้ทั่วเลยโอเค ปิดไฟ ใส่กลอน นั่นแหละครับโอะ เชะ อืมแบบบ้านๆโอ้ย โชะ สิ่งที่เราจะมีก็คือนี่แหละครับพริกแห้งที่เราโรยไว้คั่วไว้แล้วก็ หอมเจียว หอมหอม แบบของคุณป้าเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกสดอีกเล็กน้อย ท่านจะหั่นหรือไม่หั่นก็ได้ครับ อันนี้พริกสดครับให้รู้ว่า เรากินกันแบบสุดๆนั่นแหละแค่นี้ครับ หมูสามชั้นผัดปลาร้าทรงเครื่องพร้อมเสิร์ฟครับ ครับท่านผู้ชมครับมาถึงเวลาชิมกันแล้วครับแหมเสียดายครับป้าก็อยู่แถวนู้นนะครับผมเลยไม่ได้ชิมแต่จะบอกว่าอันเนี้ยป้าแกต้องภูมิใจแน่เพราะว่าอันเนี้ยเป็นสูตรของป้าเขาเองแหละครับเราเอามาต่อยอดอย่างที่ป้าเขาแนะนำเลยป้าเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการใช้เนื้อสัตว์เข้ามาผสมใช่ไหมครับเราชิมเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นเนื้อหมูสามชั้นครับที่เราทอดกันอย่างแล้ว ปึ๊บง่ายเห็นไหม อืม ท่านผู้ชมครับขออนุญาตพริกขี้หนูตาม มันต้องอย่างนี้ ผมจะไม่พูดอธิบายอะไรมากครับท่านผู้ชมครับ นี่เราได้มาไหว้พระเราได้มาเห็น ตลาดที่มีแต่ความสุขครับมีแต่ของขายดีๆวัตถุดิบที่นี่มีอีกเยอะครับของดีๆที่นี่มีอีกแยะครับ ปลาร้าก็เป็นอีกหนึ่งอย่างคืออีกหนึ่งวัตถุดิบของไทยที่มีคุณค่ามหาศาลจริงๆแล้วอร่อยด้วยไม่เหม็นเพราะที่นี่เขาทำอย่างดีทำสะอาดและต้องลองมาชิมอย่างที่ผมชิมมันหอมครับท่านผู้ชมครับจะเป็นปลาร้าแบบไหนก็แล้วแต่ลองสักครั้งแล้วท่านจะติดใจอย่างเช่นที่ป้าเรนูกับป้าหน่อยทำให้เราได้ชิมในวันนี้ที่ตลาดหน้าวัดโสธรวรวิหาร ต้องบอกว่าที่นี่น่าสนใจครับได้บุญแล้วได้ความอร่อยด้วยเอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมากที่เราได้มาเจอที่นี่ขอบคุณมากที่เราได้มาไหว้พระและได้เจอของอร่อยๆที่นี่ท่านผู้ชมมีข้อแนะนำติชมได้หมดเลยครับน้อมรับ Facebook ถึงพริกถึงขิงครับดูกันได้ย้อนหลังใน YouTube นะครับอย่าลืมนะครับถึงพริกถึงขิงกับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแล้วพบกันใหม่วันพุธเช้าๆทำธุระให้เสร็จแล้วสายๆมานั่งดูว่าเย็นนี้จะทำอะไรกินกันดีครับแล้วเจอกันครับวันนี้ผมตั๊กณภัสกรขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับพบกันใหม่ครับ อร่อยมาก